โอเคครับวันนี้ พามาชม คอกแพะนะครับ นี่คอกแพะในฝันผมเลย พามาชมพามาชม นี่ยังไม่เสร็จดีนะครับ นี่ พี่ลิน ลงมานี่หน่อยดิ แนะนำหน่อย นี่นะครับ โอ้โหต้องบอกว่าสวย ข้างล่างมันสูงกี่เมตรพี่ นี่ข้างล่างบริเวณด้านล่างนี้จะเป็นยกพื้นนะครับ ยกพื้นขึ้นไปสองเมตรห้าสิบ ตอนนี้ยังไม่เสร็จดีกำลังทำ นี่แกเป็นคนหล่อปูนเองเลย นี่ไปทางบันไดขึ้นนี่ก็หรูหราเอาการละ นี่บันไดขึ้นครับ นี่ดูนะครับ พี่ก็ทำเองหมดเลยนะครับ หล่อปูน หล่อเสา แล้วก็ พวกโครงหลังคานี่เชื่อมเองหมด นี่มาดูในคอก นี่นะปู คอกยังไม่เสร็จดี คอกนี้จะเป็นคอกพ่อพันธุ์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ นี่ก็จะเป็นให้น้องแพะมายืน เดี๋ยวรางอาหารยังไม่เสร็จ นี่ สวยๆเลย นี่คอกแพะในฝันผมเลยนะนี่ นี่ทำความสะอาดง่ายนะครับ ข้างหลังก็วิวดีด้วย ข้างหลังจะเป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคอง นี่อยู่ปากช่องนะครับ คอกนี้อยู่ปากช่อง นี่ยังไม่เสร็จดีน่าจะ นี่ต้องเอาป้ายมาใส่นะตรงเนี้ย ใช่ เอาป้ายมาใส่สวย นี่ข้างหลังมองมองไปข้างหลังนี่จะเป็น อ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ บันไดแค่บันไดก็หรูหราแล้วอะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตอนเอาแพะลงด้วย นี่คอกพี่ชายผมเองเดี๋ยว เดี๋ยวใครอยู่ปากช่องเดี๋ยวผมจะแนะนำมาดูนะครับผม โอเคสวัสดีครับไปแล้วครับสวัสดีครับ